내가 제일 잘 나가. 내가 제일 잘 나가. 내가 제일 잘 나가. 내가 제일
สวัสดีค่ะ พบกับปิ่น ZJB Make-up อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนเพื่อนๆแต่งหน้าเป็นเกาหลี แต่ว่าเป็นเกาหลีแบบสายร็อกอะไรอย่างงี้ เกาหลีแบบที่สามารถแต่งได้ในประเทศไทยที่แบบไม่ต้องลง cushion แบบหน้ามันๆวาวๆ เพราะว่าอากาศประเทศเรามันก็ไม่น่าจะวาวเท่าไหร่เนาะ โอเค มันจะหนึบๆซะมากกว่า โอเคค่ะ ก็สำหรับลุคนี้นะคะ ปิ่นก็ใช้เครื่องสำอางแค่ไม่กี่ชิ้นเท่านั้น แต่งง่ายมาก ก็ยังไงไปตามดูกันค่ะ บาย เริ่มต้นเลยนะคะ ปิ่นก็จะมาลงผิวด้วย วันนี้ปิ่นมี cushion ของเล่นใหม่ เป็น ซี ซี cushion ของ Wisdom นะคะ ตัวนี้ คือว่าได้มาใหม่แล้วเรารู้สึกว่ามันดีมาก คือมันเป็น cushion เกาหลีที่เป็นเนื้อ matte แล้วก็คือสังเกตป่ะว่า cushion ส่วนใหญ่อะเออเวลาลงอะกับผิวคนไทยอะมันมักจะแบบขาวๆเทาๆ ซึ่งอันนี้เป็น cushion แบรนด์ไทยแบรนด์หนึ่งที่เรารู้สึกว่านางไม่มันนางแบบนางไม่เทาอะแล้วก็มันเหมาะกับผิวคนไทยตรงที่ว่ามันเป็นเนื้อ matte แล้วก็เรารู้สึกว่ามันแบบไม่ไม่หนักหน้าแล้วก็เป็นธรรมชาติ ไม่รู้เราว่ามันเป็นตัวหนึ่งที่แบบว่า cushion ตัวหนึ่งที่แบบน่าสนใจในราคาที่แบบถูกมากเนี่ยจะให้ดู คือมันก็เหมือน cushion ทั่วไปแหละ แต่ตอนแรกฟองน้ำเป็นสีขาวไง กดไปคือแบบตัวรองพื้นมันอยู่ข้างล่าง สามร้อยแปดสิบ บาท คือมันแบบเหมือน counter brand อะจริงๆ คุณภาพแบบ เฮ้ยตัวนี้โอมาก ชอบมากเลย เดี๋ยวจะทาให้ดูก่อนครึ่งหน้าว่าแบบทากับไม่ทามันต่างกันยังไงนะคะ
남자들은 날 돌아보고 여자들은 따라해. 내가 앉은 이 자리를 매일 넌 막 피곤 해.
อันนี้คือข้างที่เราลง cushion ไปแล้ว แล้วก็ข้างนี้ยังไม่ได้ลง จะสังเกตได้ว่าแบบมันค่อนข้างเนียนแบบเป็นธรรมชาติ ไม่เปลี่ยนสีผิวเราจนดูแบบดูดูหลอกตาเนาะ โอเค เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะลงกันทางหน้าเลยแล้วกัน
알아서 알아봐. 아무나 잡고 물어봐. 누가 제일
จะสังเกตได้ว่า cushion ตัวนี้พอลงแล้วแบบมันจะเป็นผิว matte นะคะ มันจะไม่แบบไม่เป็นผิวแบบมันๆฉ่ำๆเหมือน cushion เกาหลีทั่วไป สูตร matte เนาะ แล้วก็วันก่อนอะเราลองใช้ตัวเนี้ยแล้วแบบคือออกไปข้างนอกแล้วฝนตก เรารู้สึกว่านางกันน้ำดีมากค่ะ เดี๋ยวจะทำให้ดู คือแบบอ่ะลองดูเนาะ ปั๊บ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  เห็นปะว่าแบบสีไม่เปลี่ยนเลยแม้แต่น้อย นี่ กันน้ำดีมาก แล้วก็เรารู้สึกว่ามันอยู่ทนทั้งวัน เอาจริงๆคือเรารู้สึกว่าคุณภาพมันค่อนข้างเกินราคานะ ตัวนี้ สามร้อยแปดสิบ บาทเอง ถูกมาก โอเค ต่อไปก็จะเขียนคิ้วนะคะ วันนี้ใช้เป็นดินสอเขียนคิ้วของ Excel ค่ะ คิ้วเกาหลีเนาะ ก็จะลงแบบตรงๆ
옷장을 열어 가장 상큼한 옷을 걸치고 거울에 비친 내 얼굴을 꼼꼼히 살피고 지금은 여덟 시 약속 시간은 여덟 시 반 도도한
เสร็จแล้ว วันนี้ก็จะใช้เป็น palette แต่งตาของ Anastasia นะคะ ตัวนี้ ก็จะเลือกเป็นอายแชโดว์สีขาว เป็นแบบขาว shimmer เนาะตัวนี้ ลงทั่วเปลือกตาก่อน แล้วก็จะใช้เป็นอายแชโดว์สีน้ำตาล matte ตัวนี้นะคะ
네가 나라도 이 몸이 부럽잖아. Right. 남자들은 날 돌아보고 여자들은 따라해. 내가
ก็แบบจะลงให้อายแชโดว์สีน้ำตาลเข้มด้านละด้านล่างกับด้านบนคือแบบเหมือนไปจดกันตรงนี้ปลายหางตาเป็นแบบสามเหลี่ยมประมาณนี้ จากนั้นเราก็จะใช้เป็นอายแชโดว์สีดำแทนอายไลเนอร์นะคะ วันนี้จะใช้กับแปรงเขียนคิ้วแบบแปรงหัวตัดๆแบบนี้ เพราะว่าคือเหมือนกับว่าเราจะใช้แบบอายแชโดว์สีดำแทนแบบเป็นเหมือน liner แบบฝุ่นแทน จะทำให้ดูแบบว่าไม่ได้ดูแบบคมจนตั้งใจอะไรเงี้ย
누가 네가 나보다 더 잘 나가. No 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 no.
แล้วก็ใช้เป็นอายแชโดว์สีสว่างแตะบริเวณหัวตาค่ะ
잘 나가. No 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 no. Na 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 na.
เราจะไม่ติดขนตาเนาะ เราก็จะใช้เป็น มัสคาร่าสูตรต่อขนตาของ Heroine Made วันนี้
나나나나. 누가 네가 나보다 더 잘 나가. No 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 no. 나나나나.
ค่ะ แต่งตาเสร็จแล้ว ต่อไปก็จะไฮไลท์ดังกันนิดหน่อย วันนี้ใช้เป็น palette เอ่อ ไฮไลท์ของ Hourglass นะคะ จะใช้เป็นสีนี้ สีสว่างสุดเลย
Oh my god. 누가 봐도 내가 좀
ไลท์ด่างเบาๆด้วย bronzer จาก Physicians Formula นะคะ ตัวนี้ Butter Bronzer ผู้โด่งดัง
몸이 서럽잖아. Alright.
วันนี้ปิ่นจะปัดแก้มด้วยสี พีชจาก Noriel Lorius เบาๆ ธรรมชาติ
건드리면 감당 못해. I'm hot hot.
แล้วเราก็จะมาลงปากแบบเกาหลีเกาหลีกันด้วย Golden Rose Matte Lipstick นะคะ เครยองแบบนี้เป็นแบบแท่ง สีแดง
거울에 비친 내 얼굴을 꼼꼼히 살피고
ใช้นิ้วแตะๆให้มันแบบฟุ้งๆก่อน รอบแรก
도도한 걸음으로 나선 이 밤.
แล้วก็จะใช้แท่งเดิมทาบริเวณด้านในเน้นสีให้แบบข้างในเข้มนะคะ เสร็จแล้ว
Oh my god.